0นะครับ
โดโดเข้ามาแล้วนะครับอายุ19ปีครับ19 ปีครับโดโดมาแล้วครับที่3ครับ
โดโด้ครับ
ร่วมมอบรางวัลกันนะครับ
ที่สาม ครับ
ที่3ครับโดโดนะครับอายุไม่เกิน19ปีนะครับ
ชักภาพกันนะครับถ่ายภาพกันนะครับ
โดโด้ที่สามครับ
โดโดเข้ามาเป็นอันดับ3นะครับ
F50 F50
อายุ 13ปีนะครับสำหรับโดโดนะครับ
ที่หนึ่ง แต่โตวิสัยครับรับเหรียญโรงเรียนบนนะครับ
สำหรับรุ่นต่อไปนะครับจะเป็น
โอเคยังได้ที่ 3นะครับ
รับเหรียญด้านหลังนะครับรับเหรียญด้านหลังนะครับด้านหลังเลยครับน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับมีทั้งแบบเย็นและไม่เย็นนะครับ10
รับเหรียญก่อนนะครับ โอเคครับรับเหรียญครับ
กิโลสีแดงครับ10 กิโลสีแดง10 กิโลสีแดงครับ5 กิโลสีเขียวครับ10 กิโลสีแดง
ได้อันดับ3ครับก็
M20 หมดแล้วครับรับเหรียญด้านหลังครับรับเหรียญด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะครับ ตอนนี้เหนื่อยอยู่ครับ
ที่ด้านข้างเวทีนิดนึงนะครับเดี๋ยว
เราจะมอบถ้วยแบบรวดเร็วเลยนะครับเพราะหลายๆท่านจะขึ้นถ้ำนาคานะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปลงทะเบียนนะครับ อยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวก็ตามมาเลยครับ
ลำดับต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงชุดต่อไปนะครับแล้ว M20 นะครับ
โดโด19ปีครับ อันดับ3
M20 พุทธกร ภูมิ หอดอนนะครับธน ธิดา บาทนะครับลำดับที่3โคจรนะครับพุ่มไพบูลย์ลำดับที่4รัตนโชตินะครับ
โดโดกำลังลงทะเบียนนะครับอันดับ3นะครับรุ่นอายุไม่เกิน19ปี
เลยสำหรับ M20
เข้ามาเป็นอันดับ3นะครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
โอเคครับก็ลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนีได้อันดับ3ครับ
รับเหรียญด้านหลังเลยนะครับรับเหรียญด้านหลังครับ
อันนี้จะเป็นเหรียญครับนี่
รับถ้วยทางน้องครับ
ครับถ้วยรางวัลก็จะรับทางนู้นนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
เหรียญรางวัลครับ